สาธุบุญกฐินมหายาน จิตประสานรวมศรัทธามาถวาย สาธุชนรวมพลังทั้งใจกายด้วยมุ่งหมายเกื้อหนุนบุญทั้งปวง กราบหลวงพ่อยูไลได้สุขล้ำณวัดธรรมปัญญารามบางม่วง สักการะพระแม่กวนอิมอบอุ่นสวงส่งเสริมดวงชะตามหาทาน ดอกเตอร์หม่อมหลวงสราลีประธานในพิธีบุญประสาน องค์สรพจนสุนทรสมภารเนื้อนาบุญประธานฝ่ายสงฆ์แล อนุโมทนาสาธุผล พุทธศาสนิกชนได้บุญแน่ ประนมมือใจมั่นไม่ผันแปร สาธุในบุญแท้โดยทั่วกัน สาธุ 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 ครับลำดับต่อจากนี้ท่านประธานจะได้น้อมถวายบริวารกฐินนะครับ ดังที่เราทราบกันนะครับว่ากฐินนั้นก็คือผ้านะครับส่วนที่เหลือนั้นเรียกกันว่าบริวารรวมไปถึงปัจจัย นะครับที่มาร่วมในมหาทานครั้งนี้ ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดธรรมปัญญารามบางม่วง